สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำเมนู ผลไม้แซ่บๆอีกหนึ่งเมนูนะครับ ก็จะเป็นเมนู ยำสตรอเบอรี่นะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับ สดชื่นสุดๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็เป็นสตรอเบอรี่นะครับ ล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะ แอดก็จะทำแค่พอทานนะครับวันนี้ ต่อไปก็จะเป็นหอมแดงซอย มะเขือเทศ พริกแดง แล้วก็พริกเขียวก็ซอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นถั่วลิสงนะครับ ถั่วลิสงก็เป็นถั่วลิสงอบมาเรียบร้อยแล้วนะ ซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ น้ำตาลที่เราจะใช้ปรุงรสชาติก็เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มลงมือทำกันได้เลยนะครับ อย่างแรกเราก็จะมาตัดขั้วผลไม้ออกนะครับ เราก็จะเฉือนลงในลักษณะเป็นตัว V แบบนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้เลยให้มันเป็นตัว V ลงไปนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆทำตามนี้ได้เลยนะ ทำให้ครบทุกลูกเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะได้สตรอเบอรี่ที่ดูสะอาดน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาผ่าครึ่งกันนะครับ เราจะผ่าขวางของรูปตัว V นะครับ แบบนี้เลย พอเราผ่าขวางไปมันก็จะได้เป็นรูปหัวใจน่ารักน่ารัก เวลาเรานำไปยำก็จะน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มยำกันเลยครับ นำน้ำตาลมะพร้าวลงไปก่อนได้เลยครับ ตามด้วยน้ำปลาหนึ่งทัพพีครับ น้ำต้มสุกครับ สักเล็กน้อยหนึ่งทัพพีนะ ตามด้วยน้ำมะนาว เราก็จะปรุงตั้งต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขาดเหลืออะไรเราค่อยมาเติมนะ ใครอยากใส่ผงผงชูผงปรุงรสสามารถใส่ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็คนๆให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วลองชิมดูนะครับ ถ้าขาดเหลืออะไรเราก็เติมลงไปนะ แอดว่าแอดจะต้องเติมน้ำมะนาวอีกสักเล็กน้อยครับ ก็ รสชาติได้ที่แล้วตามด้วยเครื่องที่เราหั่นเตรียมไว้ครับ พริกหอมแดง มะเขือเทศ ใส่ลงไปได้เลยครับ คนสักเล็กน้อยตามด้วยสตรอเบอรี่ครับ จากนั้นก็คลุกเคล้ากันเบาๆนะครับ คลุกเคล้าสักเล็กน้อยเบาๆ เมื่อคลุกเคล้าไปแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราก็มาจัดเสิร์ฟลงจานกันครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ตกแต่งด้วยถั่วลิสงนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายโรยลงไปเลยก็จะได้มีความน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับ เคี้ยวผลไม้ไปแบบว่าเปรี้ยวๆสดชื่นสดชื่น พร้อมความกรุบๆของเม็ดถั่วนะครับ แล้วก็จะมีความมันอร่อยมากๆนะครับ ถ้าใครมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ เราก็เปลี่ยนจากเม็ดถั่วลิสงได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆทำไม่ยากเลยนะครับ ถ้าใครมีสตรอเบอรี่ค้างตู้เย็นอยู่ก็สามารถเอามาลองทำเมนูยำอร่อยๆแบบนี้ได้นะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ